ทำประกันภัยชั้นหนึ่งเบี้ยห้างหรือเบี้ยอู่ดี แล้วทำยังไงให้ได้เบี้ยถูกๆ มาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผม Job Nakub คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการซื้อประกันภัยเพราะว่าพอดีช่วงนี้รถรถของผมเองเนี่ยกำลังจะต่อประกันภัยชั้นหนึ่งก็เลยเอาข้อมูลการต่อประกัน ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยอู่เบี้ยห้างเนี่ยแล้วก็ทำยังไงให้ซื้อประกันภัยได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับก่อนอื่นเราต้องมาอธิบายก่อนว่าเบี้ยอู่กับเบี้ยห้างคืออะไร เบี้ยห้างหรือว่าที่อีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าเบี้ยศูนย์นะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วสามารถเอารถไปซ่อมได้ที่ศูนย์นะครับ เช่นรถ Honda ก็เข้าศูนย์ Honda รถ Toyota ก็เข้าศูนย์ Toyota เบี้ยประกันภัยชั้นหนึ่งของการซ่อมห้างเนี่ยจะสูงกว่าเบี้ยอู่นะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนอะไหล่ของเบี้ยห้างเนี่ยจะต้องเบิกอะไหล่แท้เท่านั้นนะครับ ก็เลยเป็นต้นทุนแล้วก็งานซ่อมต่างๆ ก็จะมีมาตรฐานและพร้อมกับมีการรับประกันงานที่มีมาตรฐานกว่าอู่ข้างนอกนะครับ อันนี้โดยทฤษฎีนะครับ เพราะว่าการซ่อมศูนย์เนี่ยอะไหล่แพงค่าแรงแพง เบี้ยก็เลยแพงตาม ซึ่งถ้าใครที่ซื้อเบี้ยศูนย์เนี่ยจะค่อนข้างเรียกว่าสบายใจได้นะครับ แล้วก็เวลาเกิดเหตุต่างๆเนี่ยการซ่อมหรือว่าการเคลมต่างๆ จะสามารถเรียกวงเงินได้สูงกว่าเบี้ยอู่นะ เช่นอะไหล่ชิ้นเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นเบี้ยห้างก็เปลี่ยนชิ้นใหม่ ถ้าเป็นเบี้ยเบี้ยอู่เนี่ยเราอาจจะแค่ซ่อมหรือหาอะไหล่มือสองหรืออะไหล่เทียบที่เป็นไม่ใช่อะไหล่แท้ก็ได้นะครับ ถัดมาเบี้ยอู่นะครับ ซึ่งเบี้ยอู่เนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะครับ เป็นอู่ในเครือแล้วก็อู่นอกเครือ อู่ในเครือก็คือเป็นอู่ในเครือของประกันนั้นๆ เช่น ประกันวิริยะ ประกันกรุงเทพ ประกันของไทยพาณิชย์ก็มีหลายหลายบริษัทสินทรัพย์ประกันภัยอะไรเงี้ยครับ แล้วการซ่อมอู่ในเครือก็จะมีข้อดีนะครับหนึ่งคือจะเป็นการที่จะเข้าเป็นอู่ในเครือได้เนี่ยจะต้องมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็เราในฐานะผู้บริโภคก็คือคนที่ซื้อประกันเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องสำรองเงินจ่ายค่าซ่อมรถยนต์ของเราเอง แล้วก็จะมีการรับประกันเพราะว่าเขาเป็นอู่ในเครือที่มีมาตรฐาน ถัดมาอู่นอกเครือก็คือตรงข้ามกันก็คือไม่ใช่อู่ที่อยู่ในเครือของบริษัทประกันนั้นๆหมายความว่าอู่ทั่วทั่วไป คราวนี้ปัญหาของอู่อู่นอกเครือเนี่ยคือเรื่องของการเงินนะครับ เพราะว่าค่าซ่อมเนี่ยเราคนที่ซื้อประกันอ่ะเราต้องสำรองสำรองเงินไปก่อน แล้วก็ไปเบิกเบิกมาทีหลัง ก็จะลำบากตรงนี้นะครับ ซึ่งโดยความเห็นผมเนี่ยถ้าเกิดมีกำลังนะครับ ก็ซื้อเบี้ยเบี้ยสูตรไปเลยก็จบ แต่ก็จะเพียงจะมันก็จะแพงกว่า แต่ก็สบายใจกว่านะครับ แล้วเบี้ยศูนย์เนี่ยครับสามารถทำให้ถึงถึงตอนไหนก็คือสามารถทำตั้งแต่ตั้งแต่รถป้ายแดงจนถึงรถอายุประมาณ ห้าหก ปีนะครับ ส่วนใครที่แบบรถที่เกิน ห้าหก ปีไปแล้วอ่ะประกันชั้นหนึ่งอ่ะเขาจะไม่เขาจะไม่มีเบี้ยห้างแล้ว ก็จะมีแต่เบี้ยอู่เท่านั้นนะครับ ยกเว้นแต่ใครที่ทำเบี้ยศูนย์มาโดยตลอดหรือเบี้ยห้างมาโดยตลอดเนี่ยต่อบริษัทเดิมเขาก็จะต่อไปเรื่อยๆ ก็คือก็ยังเป็นเบี้ยห้างต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วการที่เราจะเลือกบริษัทประกันเนี่ยคือก็ต้องหนึ่งก็ต้องดูชื่อเสียงของบริษัทครับว่าเป็นบริษัทขนาดใหญ่ไหม บริษัทจะล้มหรือเปล่า ซื้อบริษัทซื้อไปแล้วบริษัทจะจะซ่อมให้เราไหมจะชดเชยได้ตามที่เขาระบุไว้หรือเปล่าอ่ะถัดมาในข้อนี้สำคัญข้อสองคือสมมติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะบ้านเราอยู่ตรงนี้เราจะไปเข้าศูนย์ที่นี่เราก็จะมาเช็คก่อนว่าศูนย์ที่เราจะใช้บริการเนี่ยเขารองรับประกันของอะไรบ้างถ้าเกิดเราไปทำประกันเบี้ยห้างก็จริงแต่ว่าศูนย์ที่เราอ่ะจะเข้าไปซ่อมจะไปเคลมสีอย่างเงี้ยเขาไม่รองรับคราวนี้เราก็ต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนอีกก็จะลำบากอีกนะครับก็ต้องเช็คให้ดีก่อนถัดมานะครับเบี้ยประกันภัยนะครับอันนี้ก็ต้องต้องดูว่าเพราะว่าเวลาแต่ละบริษัทจะมีค่าเบี้ยที่ไม่เท่ากันนะครับเช่นพวกวิริยะกรุงเทพประกันภัยพวกนี้เขาเป็นเหมือนเขาบริษัทเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงเบี้ยเขาก็จะค่อนข้าง แพงที่สุดในตลาดเลยข้อที่สี่ก็คือข้อนี้สมัยก่อนมักจะมีนะคือถ้าเกิดเป็นรถใช้ระหว่างซ่อมแต่ว่าช่วงนี้ผมกำลังจะต่อประกันและรู้สึกว่าจะมีของอะไรไทยวิวัฒน์เนี่ยนะครับโบรกเกอร์เขาแนะนำมาว่ามีรถใช้ระหว่างซ่อมนะครับก็ต้องลองไปเช็คดูนะครับข้อที่ห้านะครับคือเมื่อเรารู้เบี้ยประกันภัยแล้วเราต้องรู้ว่าเราอ่ะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างเราสามารถเคลมอะไรได้บ้างวงเงินเท่าไหร่บุคคลภายในบุคคลภายนอกไม่ว่าจะเป็นตัวรถเราอ่ะจะมีทุนประกันถ้าทุนประกันเยอะเวลารถหายเงี้ยทุนประกัน เก้าแสน นะรถหายปุ๊บเราก็ได้ได้เต็ม เก้าแสน เลยหรือว่าหากถ้าใครที่รถชนหนักๆครับอันเนี้ยมีความเสียหายเกินสักหกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะได้คืนทุนประกันทั้งหมดเลยรถคืนทุนก็จะมาเป็นพวกรถชนหนักๆชนถึงเกียร์เครื่องพังเกียร์พังอะไรพวกนี้ครับก็จะได้คืนทุนประกัน และที่สำคัญรายละเอียดของการคุ้มครองเนี่ยมันจะมีพวกจำนวนผู้โดยสารนะครับบางบางที่อาจจะเป็นห้าคนเจ็ดคนอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นเบี้ยที่แตกต่างกันไปวงเงินคุ้มครองวงเงินการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญานะครับก็จะมีด้วยเช่น หนึ่งแสน สองแสน สามแสน อะไรเนี่ยก็แล้วแต่ มาถึงหัวข้อนี้นะครับก็คือทำยังไงให้ได้เบี้ยประกันที่ถูกนะครับหนึ่งก็คือเราต้องเช็คราคานะครับคือลองเช็คราคาหลายๆเจ้าดูแต่เราต้องดูไส้ในคือรายละเอียดของการคุ้มครองด้วยนะครับว่าบางทีเขาเบี้ยถูกก็จริงแต่ว่ามีการว่าลดความคุ้มครองลงมาลดทุนประกันอะไรเงี้ยครับข้อที่สองนะครับต่อบริษัทประกันที่เดิมไม่ใช่ต่อโบรกเกอร์นะครับก็คือเช่นเราเคยทำที่สินทรัพย์ประกันภัยมาเราก็ต่อสินทรัพย์ที่เดิมถ้าเกิดในปีนั้นนะปีที่ผ่านมาเราไม่มีการเคลมปีต่อก็จะได้ส่วนลดของประวัติดีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ว่าเราต่อมาแล้วกี่ปีนะครับยิ่งทำมาหลายๆปีเนี่ยก็จะลดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถัดมาถ้าเกิดกรณีปีนี้เรามีการเคลมประกันแล้วก็เราควรที่จะย้ายประกันภัยนะเพราะว่าเบี้ยของเจ้าเดิมที่เราเคยทำอ่ะมันก็จะขึ้นนะครับก็ควรจะย้ายก็เพราะว่าถ้าย้ายแล้วเบี้ยมันจะถูกกว่าเบี้ยที่อยู่เจ้าเดิมนะครับ ยกเว้นคนที่อยากจะต่อเจ้าเดิมก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับ ถัดมาถ้ามีการระบุผู้ขับขี่เบี้ยประกันภัยก็จะลดลงแต่ว่าต้องมีเงื่อนไขของอายุ ต้องมีอายุด้วยเช่น อายุประมาณ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็เบี้ยจะถูกกว่านะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเราเลือกเป็นเบี้ยอู่เนี่ยเบี้ยประกันก็จะถูกกว่าเบี้ยศูนย์นะครับแล้วก็มีเงื่อนไขรายละเอียดอีกอันนึงตัวที่ว่าค่าเสียหายส่วนแรกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยประกันชั้นหนึ่งอ่ะก็จะไม่มีนะครับ ก็คือเช่นเคสละ หนึ่งพัน บาทอะไรเงี้ยครับเวลาเคลมเขาเรียกว่าค่า excess ถ้าในรายละเอียดมีค่า excess ที่สูงครับเบี้ยประกันภัยเราอ่ะจะถูกกว่าที่ไม่มี excess แล้วก็เราเลือกทุนประกันที่ไม่สูงมาก เพราะว่าถ้าทุนสูงเบี้ยก็จะสูงตามทุนนะครับอาจจะปรับทุนประกันให้ใกล้เคียงราคารถตามท้องตลาดนะครับและข้อสุดท้ายเนี่ยผมฝากนิดนึงว่าถ้าหากใครที่เป็นรถแต่งเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนยางมาทำเครื่องเสียงติดสเกิร์ตชุดแต่งติดฟิล์มแพงๆเนี่ยครับเราควรที่จะต้องแจ้งการคุ้มครองพวกนี้เพิ่มขึ้นไปด้วย แต่ก็จะมีเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นมาแต่มันไม่แพงอาจจะห้าร้อยพันหนึ่งไม่เกิน สองพันหรอกครับแต่ของผมอะเวลาทำประกันเนี่ยสมัยก่อนผมจะเลือกเป็นเบี้ยอู่เพราะว่ามันถูกกว่า แต่ว่าเคยมีปัญหาคือว่าซ่อมแล้วอะผมว่าเบี้ยห้างยังไงเวลาเคลมเวลาทำอะไรเนี่ยเรียกค่าชดเชยต่างๆ มันจะได้เยอะกว่า ก็เลยมองว่าหนึ่งก็ต้องไม่ระบุผู้ขับขี่เผื่อว่าแบบบางทีมีรถคนอื่นมาใช้รถเรานะครับ ก็เวลาเคลมจะไม่มีปัญหาต้องเป็นเบี้ยห้าง แล้วก็ทุนประกันสูง แล้วก็ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกที่เรียกว่า excess ด้วยนะครับ เพื่อนๆใช้บริษัทประกันเจ้าไหนแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการเลือกซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดติดตามช่อง Job Nakub ไปด้วยนะครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผม